ในสมัยพุทธกาลนะ มีหมอท่านหนึ่งนะซึ่ง สมัยนี้เรียกได้ว่าเป็นหมอเทวดานะ เป็น แพทย์ประจำตัวหรือ แพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า คือหมอชีวกะโกมารภัจนะซึ่ง วงการแพทย์ไทยเนี่ยถือว่าเป็นบรมครูเลยนะ เรียกย่อๆว่าหมอชีวกนะ ท่านชีวกะเนี่ย ตอนที่ เป็นนักศึกษานี่ ก็มี บางเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะ คือตอนเป็นหนุ่มก็ไปเรียนวิชาแพทย์เนี่ย กับอาจารย์ ที่สาปาโมก ที่เมืองตักกศิลานะตักกศิลานี่มีจริงนะอยู่ที่ปากีสถาน แล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนอยู่นานถึง7 ปี แล้ววันหนึ่งท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะท่าน จะต้องเรียนอีกนานเท่าไหร่ ก็เลยไปถามอาจารย์ว่าเนี่ย ว่าต้องเรียนนานเท่าไหร่ อาจารย์ก็ไม่ตอบนะแต่ว่า บอกว่าให้ ท่านชีวกเนี่ย ถือจอบนะเสียม แล้วก็ไปตรวจดูนะ ว่าในปริมณฑล1 โยชน์รอบเมืองตักกศิลาเนี่ย มันมีต้นไม้หรือมันมีพันธุ์พืชใดๆนะที่ใช้ทำเป็นยาไม่ได้ ท่านชีวกก็ ทำตามที่อาจารย์แนะนำใช้เวลาอยู่นานนะ สุดท้ายก็มารายงานว่า ไม่พบว่ามีพืช นะหรือว่าต้นไม้ หรือว่าพันธุ์ใดๆเลยนะที่ใช้ทำเป็นยาไม่ได้ หมายความว่าบางชนิดก็ มีรากใช้ทำเป็นยาได้บางชนิดก็มีลำต้นใช้ทำเป็นยาได้หรือใบ ไม่เว้นแม้กระทั่งวัชพืช ไม่เว้นแม้กระทั่ง พืชที่ กินไม่ได้มีพิษนะ อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเธอก็สำเร็จการศึกษาละ การค้นพบนะของ หมอชีวกเนี่ยนะ อันนี้มันสะท้อนถึงความจริงที่ใหญ่กว่านั้นนะ คือไม่ใช่ ต้นไม้หรือว่า พันธุ์ใดๆนะที่ใช้ทำเป็นยาไม่ได้ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่มีพันธุ์ใดๆที่ไร้ประโยชน์ ต้นไม้ทุกอย่างต้นไม้ทุกพันธุ์เนี่ย มีประโยชน์ทั้งนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะในโลกเนี่ย ก็ล้วนมีประโยชน์เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ไร้ประโยชน์เลย อย่างเชื้อโรคเนี่ย เชื้อโรคที่มันทำให้เราเจ็บป่วยเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะ มันทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน ในร่างกาย ซึ่งทำให้ ป่วยก็ อาจจะป่วยได้ครั้งเดียว และภูมิคุ้มกันนั้นก็ทำให้ไม่ป่วยอีกเลย หรือป่วยน้อยมาก ปีนี้เนี่ยมันครบ100 ปีของการเกิดหวัด ที่เขาตั้งชื่อหวัดสเปนนะซึ่งเป็นหวัดที่ เป็นโรคระบาดที่รุนแรงมากนะ คนตายถึง50 ถึง 100 ล้านคน แล้วก็พบว่าเนี่ยคนที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่อายุไม่มาก แต่ที่ไม่ตายเนี่ยคือคนที่มีอายุ ซึ่งมันก็น่าแปลกว่าคนที่มีอายุเนี่ย สุขภาพก็มักจะ อ่อนแอสู้คนหนุ่มคนสาวไม่ได้ นะแต่ทำไมถึงไม่ตายทั้งที่เจอหวัดที่แรง ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะ ย้อนถอยหลังไป 30-40 ปีเนี่ยมันเคยมีหวัดชนิดเดียวกันนะแต่ว่ารุนแรงน้อยกว่า เป็นหวัดที่เรียก H1N1 เนี่ย มันระบาดไปทั่วโลกนะแล้วก็คนที่ สูงวัยเหล่านี้นะตอนเด็กๆก็คงเคยเจอหรือเคยเป็นโรคเนี่ยเป็นหวัด ก็เลยมีภูมิคุ้มกัน ที่ทำให้พอมาเจอ H1N1 แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่ามันเข้ามาเนี่ย เมื่อ 1918 เนี่ย ก็เลยไม่ถึงกับนะ ล้มป่วยหนักจนตาย อันนี้เราก็ทราบดีนะว่า เชื้อโรคเนี่ยนะ ถ้าว่ามันเข้ามาในร่างกายเราขณะที่มันยังอ่อนๆเนี่ยมัน มีประโยชน์มากเลย เด็กๆที่เขาเล่นกับดินเล่นกับทราย นะหรือแม้กระทั่ง ไปว่ายน้ำในคลอง พวกเนี้ยได้รับเชื้อโรคมา แต่ก็ทำให้มีภูมิคุ้มกัน เราสังเกตเด็กสมัยก่อนเนี่ย ไม่ว่าเด็กเมืองหรือว่าเด็กชนบทเนี่ยไม่ค่อยเป็น โรค ที่เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะโรคมือเท้าปากนะหรือว่าโรคแพ้นั่นแพ้นี่ ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่าเด็กสมัยเนี้ย ถูกเลี้ยงดูมาแบบอนามัยจัดมาก เดี๋ยวนี้มียาฆ่าเชื้อสารพัด ทั้งทาตัวทั้งกินเข้าไป รวมทั้งวิถีชีวิตที่มันสะอาดสะอ้านมากเนี่ย เล่นกับดินก็ไม่ได้แม่ไม่ให้เล่น ไม่ต้องพูดถึงว่ายน้ำคลองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้ก็จะไม่ได้รับเชื้อ ซึ่งทำให้ขาดภูมิคุ้มกัน เดี๋ยวนี้ก็เลยเป็นโรคอะไรสารพัด จนกระทั่ง ระยะหลังก็ต้องรณรงค์นะให้พ่อแม่พาเด็กเนี่ยไปเล่นกับดิน นะกับทรายบ้าง ไปออกไปนอกบ้านไปผจญภัยบ้าง มันจะได้รับเชื้อ ซึ่งทำให้ มีภูมิคุ้มกันถึงแม้ว่าอาจจะเป็นไข้บ้าง อาจจะเป็นไข้วันสองวันแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแข็งแรง เดี๋ยวนี้แม้กระทั่ง มะเร็งบางชนิดเนี่ยซึ่งเกิดกับเด็กเนี่ย เช่นมะเร็งลิวคีเมียเนี่ย ก็มีทฤษฎีใหม่ที่อธิบายว่าเป็นเพราะว่าเด็กเราเนี่ยตอนเด็กๆตั้งแต่วัยก่อน1 ขวบเนี่ย ไม่ได้เจอเชื้อโรค พอไม่ได้เจอเชื้อโรคแถม ตอนที่คลอดนี่คลอดมาทางผ่าหน้าท้องนะไม่ได้คลอดมาทางธรรมชาติซึ่งถ้าคลอดมาทางธรรมชาติเนี่ย ก็จะไปรับเชื้อโรคแบคทีเรียทางช่องคลอดของแม่เนี่ย ซึ่งมันทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน แต่เด็กนี้เนี่ยเด็กส่วนใหญ่นี่ ได้รับการปกป้องอย่าง ทนุถนอมมากเชื้อโรคก็ไม่ค่อยได้แตะ แถมผ่าทางหน้าท้องอีกนะตอนเกิดมา ผ่าทางหน้าท้องของแม่เนี่ย พอมีเชื้อโรคเนี่ย แล้วไปเจอหวัดไปเจอโรคระบาด ตอนอายุ2 ขวบ3 ขวบเนี่ย หลังจากนั้นแล้วไม่นานนะก็เริ่มมี อาการของลิวคีเมียมาทันทีเลย คือไปเจอตอนที่อายุ มากละมากในที่นี้คือ 2-3 ขวบนะ มันก็ทำให้ ภูมิคุ้มกันในร่างกายมันเพี้ยนขึ้นมา ไอ้เม็ดเลือดขาวก็เลย กลายเป็นตัวสร้างปัญหา ให้เป็นมะเร็งชนิดใหม่ ไม่ใช่แต่เชื้อโรคเท่านั้นนะ สิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เรากลัวเนี่ยอย่างหนึ่งคือความเจ็บปวดนะ ทีนี้คนกลัวความเจ็บปวดมาก นะ ปวดนิดปวดหน่อยก็ไม่ได้ และบางคนก็อาจจะอธิษฐานนะว่าชีวิตเรานี่ถ้าไม่มีความเจ็บปวดซะเลยนี่มันจะประเสริฐแค่ไหน มันก็มีคนบางคนนะ ที่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลย แต่ว่าชีวิตเขาไม่ได้ ลงเอยดีเท่าไหร่ เมื่อหลายปีก่อนมีการค้นพบเด็ก กลุ่มหนึ่งนะในปากีสถาน มันมีความผิดปกติทางยีนนะ ซึ่งทำให้ระบบประสาทเนี่ย บางอย่างไม่ทำงาน ผลก็คือไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักปวดเลย โดนไฟเผา โดน ของแหลมทิ่ม ก็ไม่เจ็บ นะโดนน้ำร้อนลวกก็ไม่เจ็บ นะโอ้ชีวิตแบบนี้มันประเสริฐนะหลายคนจะคิดนะ แต่ปรากฏว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย เรียกว่าทุกคนเลยนะลิ้นกุดนะ ลิ้นกุดลิ้นหายไปประมาณ1 ใน 3บางคนก็ อาจจะถึงครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าเวลากัดลิ้นนะไม่เจ็บไง ธรรมชาติของเราเวลาเคี้ยวนะมันก็กัดลิ้นนั่นนะ แต่พอ ฟันไปกระทบลิ้นนิดเดียวเนี่ย เราจะชะงักเลยแต่เด็กเหล่านี้ไม่ชะงักนะกัดเข้าไปเต็มที่เลย ลิ้นหายไป1 ใน 4บ้างลิ้นหายไป1 ใน 3หรือมากกว่านั้น แล้วตามตัวนี่มีแผลนะแผลใหญ่ด้วย เพราะว่าเวลามีแผลเนี่ยมันไม่เจ็บ เจอของแหลมก็ ถ้าเราเนี่ยรู้สึกเจ็บขึ้นมานะ แค่โดนทิ่มนิดเดียวเราชะงักเลยเราดึงออกมาเลยแต่เด็กพวกนี้ไม่นะ เรียกว่าเหยียบเข้าไปเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นเศษแก้ว แล้วพอมีแผลนะ ไม่รักษา ไม่ระมัดระวัง มีอะไรมากระทบมันก็ไม่เจ็บไงเวลามีแผลเนี่ยที่เท้าที่มือเนี่ยเราจะระวังเพราะพอถูกกระทบมันจะเจ็บ แต่เด็กพวกนี้ไม่เจ็บนะเพราะฉะนั้นก็ เวลาโดนกระทบเนี่ยก็กระแทกเข้าไปเต็มที่แผลก็ลาม นะแผลลามเรื้อรัง ไม่พอนะ บางทีหนูมากัดมาแทะแผลเนี่ยไม่รู้สึกนะ เคยป่ะนะเวลากลางคืนเนี่ยมีหนูมาแทะ อาตมานี่เคยนะโดนหนูแทะหูเนี่ย <laughs> เจ็บ ลุกขึ้นมาไล่มันไปเลย แล้วคนที่มีแผลเนี่ยนะบางทีมีหนูมาแทะนะมีแมลงมาแทะไม่เจ็บนะ พอไม่เจ็บเป็นไง แผลมันก็ลามจนทั้งกุดนะนิ้วกุด นะ เด็กพวกนี้นิ้วกุด บางคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็ แข้งเนี่ยมันไปโดนกับ ท่อไอเสียนะท่อไอเสียนี่มันร้อน คนเราถ้าโดนท่อไอเสียนิดหน่อยเนี่ยเราก็ชะงักแล้ว แต่เด็กบางคนนี่ไม่นะเด็กพวกนี้ไม่ นะ ก็โดนถ้อยเสียเผาเนี่ยจนทั้งส่งกลิ่นเหม็นพอมีกลิ่นไหม้ถึงรู้ว่า แข้งเนี่ยหรือขาเนี่ย มันไหม้ไปแล้วนะ โอ้รักษายากมากเพราะเด็กพวกนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอนาคต จะอยู่ได้ไม่นานคือตายเร็ว ในอเมริกาในยุโรปก็มีเด็กประเภทนี้เยอะนะแต่ว่าเกิดขึ้นประมาณสัก1 ในล้าน แล้วพวกนี้นี่ ก็จะ มีชีวิตที่ลำบาก ตายเร็วนะ นั้นความเจ็บปวดเนี่ยมีประโยชน์นะ ความเจ็บปวดที่เราไม่ชอบเนี่ยที่มันสร้างความ ทุกข์ ทรมานให้กับเราเนี่ยโอ้ที่จริงมีประโยชน์เพราะมันช่วยทำให้เราเนี่ย ดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็ระมัดระวัง ทำให้เราเนี่ย หนีจากอันตราย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะมีอายุยืนได้ ลองดูเถอะนะ สิ่งต่างๆที่เราไม่ชอบเนี่ยเช่นความยากลำบากเนี่ย ความยากจนเนี่ยมันมีประโยชน์ นะมันทำให้เรา มีความเข้มแข็งเด็กที่ยากลำบากตอนเด็กเด็กที่เราจะคนที่ยากลำบากตอนเด็กเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีความอดทน นะไม่กลัว อุปสรรค ตรงข้ามเด็กที่ไม่เจอความยากลำบากเลยเนี่ยจะเป็นพวกที่หยิบโยงง่ายนะ ไม่ค่อยมีความเพียรพยายามเท่าไหร่ท้อถอยง่ายนะ งั้นถ้าเรามองแบบนี้เราจะพบว่า แม้กระทั่งสิ่งที่เราความทุกข์เนี่ย ที่เราเกลียดนะ ผู้คนส่วนใหญ่รักสุขเกลียดทุกข์ แต่จริงความทุกข์นี่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นความพลัดพราก ความสูญเสียความเจ็บป่วย ความผิดหวังนะ มันสามารถจะผลักให้เราเนี่ย นะเข้าหาสิ่งที่ประเสริฐคือธรรมะได้ ในสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์หลายท่านนะ ที่ท่านมาบวชเนี่ยไม่ได้เพราะศรัทธา แต่ว่าเพราะเจอความทุกข์ ความทุกข์ทำให้หลายท่านเนี่ย ไปหาพระพุทธเจ้า ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยไม่เคยไปหานะ ตอนที่สุขสบายแต่พอ สูญเสียลูก อย่างนางกีสาโคตมี ลูกยังเด็กยังเล็ก 2-3 ขวบเอง หรือนางปฏาจาราเสีย ผัวเสียลูก2 คนเสียพ่อเสียแม่เสียพี่ชาย หรือว่าสันตติยมาเนี่ยเสียคนรักนะ ฟ้อนลำจน ตายขาดใจตายต่อหน้าต่อตา พอเจอทุกเนี่ยท่านเราเนี่ยจึง ไปหาพระพุทธเจ้า และทำให้ได้เห็นธรรมะ นะ จนกระทั่งได้บรรลุธรรมนะ ทีแรกก็เป็นโสดาบันก่อน นะตอนหลังก็เป็นพระอรหันต์เลยยกเว้นสันตติอมาตย์นี่เป็นพระอรหันต์ โดยที่ไม่ได้บวชนะ อันนี้เรียกว่าเพราะเจอทุกข์นะบางคนเนี่ย ลูกขับสายไล่ส่งนะอย่างโสนาเถรีเนี่ย ร่ำรวยมากนะแต่ว่าพอแบ่งมรดกให้ลูกแล้วลูกก็ไม่เลี้ยงดู มีลูก14คนก็ขับสายไล่ส่งแม่ จนกระทั่งต้องมาบวช แล้วก็ทำให้ได้พบพระธรรม ถ้ามีผู้คนเป็นจำนวนมากนะที่ อาจจะรวมถึงพวกเราบางคนด้วย ที่สนใจธรรมะเข้าหาธรรมะหรือมาวัดเนี่ยเพราะว่า ความทุกข์มันผลักดัน อาจจะธุรกิจล้มละลาย หรือว่าผิดหวังในความรักหรือว่าสูญเสียคนรัก อาตมาเองถ้าไม่เครียดจัดนะเพราะงานเนี่ยก็ คงไม่มาบวช นะก็ยังลันลาไปเรื่อยๆนะ แต่เพราะมีความทุกข์เนี่ยแล้วก็ ไอ้ วิธีที่เคยใช้นะ มันไม่ช่วยไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวไปดูหนังหรือบางคนอาจจะไป กินเหล้าเมายาเที่ยวกลางคืนแต่มันไม่ช่วยทำให้หายทุกข์ก็เลย นะต้องเข้าหาธรรมแทน หลายคนเนี่ย เข้าวัดนะ ปฏิบัติธรรมเพราะว่าป่วยด้วยโรคร้ายเช่นเป็นมะเร็ง และมะเร็งเนี่ย หลายโรคเนี่ยมันไม่มียารักษา ไอ้ความกลัวตายเนี่ยมันทำให้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งได้นอกจากธรรมะ พอเข้าหาธรรมแล้วเนี่ย มาปฏิบัติธรรมได้เรียนรู้ธรรมก็พบกับ ความสุขที่ประเสริฐที่ไม่เคยพบมาก่อน แต่ก่อนความสุขมันเกิดจากการกินการเสพการเที่ยวการเล่น การมี แต่พอไปเจอกับความสงบ ซึ่งเป็นสุขที่ประเสริฐ ก็รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณนะขอบคุณมะเร็ง นะโชคดีที่เป็นมะเร็งที่ทำให้พบกับ ชีวิตใหม่นะ พบกับความสุขที่ประเสริฐนะ ความทุกข์เนี่ยมีประโยชน์เนี่ยอย่างน้อยๆคือมันสามารถจะผลักให้เราเข้าหาธรรมะได้ ให้เราได้มาพบกับสิ่งประเสริฐ พวกเราคงรู้จักนะท่านโกเอนกาเนี่ยท่านโกเอนกาเนี่ยเป็นวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อมาก นะ ทำให้คำว่าวิปัสสนาเนี่ยแพร่หลายไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวนี้ฝรั่งเนี่ย เวลาเจอคำว่าวิปัสสนานี้เขาไม่ต้องแปลแล้ว เขาพอจะเข้าใจความหมาย นะเดิมท่านเป็นฮินดูนะแล้วก็ เกิดในพม่าก็จริงแต่เชื้อสายอินเดีย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในอาชีพ พ่อค้านักธุรกิจ30 กว่าๆนี้ก็ร่ำรวยแล้ว ได้รับการยกย่องนับหน้าถือตาให้เป็นนายกสมาคมหอการค้าเนี่ย ของชาวอินเดียในพม่า รุ่งมากเลย แต่มีปัญหาอย่างนึงคือเป็นโรคไมเกรน ไมเกรนนี่มีเงินเท่าไหร่ก็รักษาไม่หาย ไปรักษาถึงยุโรปก็ปรากฏว่า กลายเป็นเงินติดมอร์ฟีน เขาใช้มอร์ฟีนรักษาไมเกรนแต่ว่า นอกจากไมเกรนไม่หายแล้วมอร์ฟีนยังติดอีกนะ โหต้องใช้เวลานานกว่าจะเลิก ไม่รู้ทำยังไงนะ ไมเกรนมันไม่หายเนี่ย วันหนึ่งได้ข่าวว่ามี อาจารย์พม่าท่านหนึ่งชื่ออุบาคินนะเป็นข้าราชการชั้นสูงนะท่านสอนกรรมฐาน เป็นลูกศิษย์ วิปัสสนาจารย์ชื่อดังนะมหาศรีสยาดอ ตัวเองเป็นไมเกรนนะท่านโกเอนก้าเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็คิดว่าเนี่ยถ้าไปฝึกวิปัสสนาคงจะดีขึ้นมีคนแนะนำอย่างนั้น ต้องก็ไม่มีศรัทธาอะไรแต่ก็เป็นความหวัง พอไปปฏิบัติเนี่ย ไม่นานนะ ก็เห็นผลนะว่ามันช่วยลดไมเกรนได้ก็เลยไปปฏิบัติอยู่เรื่อย จนกระทั่งนะ ศรัทธาใน การภาวนาแบบวิปัสสนา ตอนหลังก็ได้เป็นผู้ช่วยอาจารย์ แล้ววันหนึ่งแม่ป่วยแม่ที่อินเดียป่วยนะท่านก็ต้องไปดูแลกลับไปต้องไปอินเดีย อาจารย์ก็เลยมอบหมายให้เป็น อาจารย์เลยนะอาจารย์สอนกรรมฐานไม่ต้องเป็นผู้ช่วยแล้วไปสอนกรรมฐานที่นั่นเลย แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสอนวิปัสสนานะ ตามแนวท่านโกเอนกานะเริ่มจากที่อินเดียแล้วก็ไปอังกฤษแล้วก็ไปขยายไปถึงยุโรปประเทศอื่นๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะไมเกรนนะ ทำให้ท่านเนี่ยได้มาพบธรรมะ ไม่งั้นท่านก็คงจะ ประสบความสำเร็จทางโลกนะอย่างนักธุรกิจหรือพ่อค้าทั่วๆไป อันนี้เรียกว่าความทุกข์เนี่ยมันผลักให้ เข้าหาธรรมและเจอธรรม แต่ที่จริงเนี่ยความทุกข์ไม่ใช่มีประโยชน์เพียงแค่ผลักให้เราเข้าหาธรรมนะ ความทุกข์เนี่ยตัวมันเองก็คือธรรมะด้วย เวลา เจอความทุกข์เนี่ยนะ เท่ากับว่าเราเจอสัจธรรมแล้ว นะเท่ากับเจอสัจธรรมแล้ว เมื่อใดก็ตามที่มองเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราว่ามัน กำลังแสดงธรรมเนี่ยนะ โอ้นั่นคือประโยชน์อย่างสูงเลย อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเวลาเจ็บป่วยนะความเจ็บป่วยมันมาเตือนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องของสังขาร ว่าสังขารเนี่ยมันไม่เที่ยงสังขารนี่เป็นทุกข์นะ เมื่อใดก็ตามที่เจอทุกข์แล้วเนี่ย นะเราสามารถจะเห็นธรรมได้ทันทีถ้ารู้จักมอง อย่างนางกีสาวโคตมีเนี่ยนะ เสียลูกนางปตจาราก็เสีย ลูกเสียผัวเสียพ่อเสียแม่ แต่พอได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็นเลยนะ ว่าเป็นเพราะความยึดติดเนี่ย มันทำให้ทุกข์ อย่างนางกีสาโคตมีเนี่ยเห็นเลยนะความยึดติด ในลูกทำให้ทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันสอนให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ นางเนี่ยอย่างผู้เจ้าตรัสว่าเนี่ย มรตยูเนี่ยย่อมพัดพาผู้ที่หลับไหล ย่อมพัดพา ผู้ที่หลงติดในลูกในทรัพย์สมบัติ เช่นเดียวกับน้ำป่าเนี่ยที่พัดพาผู้ที่หลับไหลไปฉะนั้น พอเห็นเลยนะว่า ไอ้ ทุกข์เนี่ยนะมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น ท่านวางเลยนะ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลย หรือนางปฏาจารานี่พอเห็นว่าเนี่ยพระเจ้าได้ตรัสสอนว่า ไอ้น้ำตาที่เกิดจากการสูญเสียลูกและคนรักเนี่ย ในชาติแล้วชาติเล่าเนี่ย มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก โอ้นางเห็นเลยนะว่าการเกิดนี่เป็นทุกข์หรือว่าเห็นเลยนะว่าไอ้การ ที่ได้ เวียนเกิดเวียนตายนี่เป็นทุกข์มากเลย จิตเนี่ยก็ วางเลยนะ ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน หรืออีกท่านหนึ่งเนี่ยนะ พระติสสะ ป่วยด้วยโรคร้าย โรคที่แม้แต่เพื่อนพระก็รังเกียจเพราะว่ามันมีแผลผุพองเต็มตัวส่งกลิ่นเหม็น จนกระทั่งเพื่อนเนี่ยไม่ดูแลปล่อยให้ท่านนอน นะจม กองปัสสาวะอุจจาระ พระเจ้าต้องเสด็จมาดูแลแทน พระองค์ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัว เอาจีวรของท่านไปซักไปต้ม พอพระเจ้ามาดูแลเนี่ยนะ ท่านก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่ทุกขเวทนาก็ยังแรงกล้า แล้วก็แรงกล้าเรื่อยๆเนี่ยตอนที่กำลังจะตายเนี่ยพระเจ้า ก็ตรัสสอนนะ พระติสสะว่าเนี่ย ไอ้ร่างกายเนี่ยนะ มันไม่เที่ยง เมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วถูกคนทิ้ง มันก็จะนอนทับนะซึ่งแผ่นดิน เหมือนต้นไม้หาประโยชน์ไม่ได้ ท่านพิจารณาตามก็เห็นแล้วว่าสังขารเป็นทุกข์มากเลย ร่างกายเป็นทุกข์มากยึดถือไม่ได้เลย จิตก็หลุดพ้นเลยนะเป็นพระอรหันต์ เรียกว่าหมดกิเลสขณะเดียวกับที่สิ้นลมหรือหมดลม คือท่านเหล่านี้ท่านเห็นเลยนะว่า สังขารเนี่ยมันเป็นทุกข์ ยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นนะ สังขารที่ว่าไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่ว่าจะเป็นคนรัก นะอันนี้จึงพูดได้ว่าทุกข์เนี่ยนะ มันก็คือธรรม นะ มันคือสัจธรรม ที่สอนให้เรารู้ว่าเนี่ย ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย จึงพูดว่าทุกข์เนี่ยมีประโยชน์นะ หลายคนเนี่ย พอเจอทุกข์เนี่ยแทนที่เขาจะบ่นโวยวายตีโพยตีพายเขาก็กลับพิจารณา แล้วก็ทำให้ได้เห็นธรรมะที่ลึกซึ้ง เราคงสังเกตนะ ว่า ทุกข์เนี่ยนะ เป็นอริยสัจ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่เคยสงสัยว่าทำไมทุกข์เนี่ยจึงพระเจ้าจึงตรัส หรือวางให้เป็นอริยสัจข้อแรก และตามมาด้วยสมุทัยนิโรธมรรค อันนี้ก็เพราะว่าทุกข์เนี่ยนะมันเป็นประตู ที่จะพาเรา เข้าสู่ ธรรมะหรืออริยสัจที่ลึกซึ้งมากขึ้น และจะเข้าใจสมุทัยได้เนี่ยก็ต้องเจอทุกข์ก่อน เมื่อเจอทุกข์เนี่ยถึงจะ เข้าใจหรือรู้จักสมุทัย และทำให้ได้เห็นความสำคัญของนิโรธ และเห็นความสำคัญของการปฏิบัติทำให้มรรคเกิดขึ้น ถ้าไม่เจอทุกข์นะมันก็ยากที่จะไปเจอหรือรู้จัก อริยสัจอีก3ข้อเนี่ย อาจารย์กำพลทองบุญนุ่มเนี่ยท่านพิการมา เรียกว่า กว่าครึ่งชีวิตนะ แต่ว่า ในตอน20 ปีสุดท้ายของท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ทุกข์ ทุกข์กายก็จริงแต่ใจไม่ทุกข์ ท่านบอกเนี่ยขอบคุณความทุกข์นะ เพราะความทุกข์เนี่ย ทำให้รู้จักทุกข์ และเห็นทางออกจากทุกข์ เราจะไม่เห็นทางออกจากทุกข์เลยนะถ้าเราไม่รู้จักทุกข์แล้วเราจะรู้จักทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อเราเจอทุกข์ ถ้าไม่เจอทุกข์เองเนี่ยมัน จะรู้จักทุกข์เนี่ยจริงๆนี่ยากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาดูให้ดีเนี่ยทุกข์เนี่ยมีประโยชน์มาก มันเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราออกจากทุกข์ได้ แต่ถ้าเรา ไม่รู้จักพิจารณาทุกข์หรือใช้ทุกข์ไม่เป็นนะทุกข์มันก็ทำให้เรา ถลำเข้าไปในความทุกข์หนักขึ้น หรือถลำไปในทาง ที่ตกต่ำย่ำแย่ขึ้นเช่นบางคนทุกข์แล้วเนี่ยนะ กลุ้มอกกลุ้มใจก็ไปกินเหล้า นะไปหาอบายมุขเป็นที่พึ่ง หรือไปทำชั่วยิ่งกว่านั้น นะอันนี้เรียกว่า ใช้ทุกข์ไม่เป็นนะแต่ถ้าใช้ทุกข์เป็นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย รู้จักทุกข์ และเห็นทางออกจากทุกข์ นะ แต่เราจะรู้จักทุกข์ได้เนี่ยนะ มันก็ต้องมีการฝึกนะ เพราะถ้าปล่อยใจไปตามธรรมดาเจอทุกข์เนี่ยมันก็จะ หลงเข้าไปในทุกข์ที่หนักขึ้น นะแต่ถ้าเรา มีสติมีปัญญา เจอทุกข์แล้วเนี่ย ทุกข์ก็จะพาให้เรา เห็นทางออกจากทุกข์ แล้วก็พบกับความสุขนะ หรือ ความสงบที่ประเสริฐ เช้านี้พูดกันเท่านี้นะกราบพระ